เอ่อ はじめまして私は Kirigaya Kaito です เฮ้ยไม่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 เราเราต้องพูดภาษาไทยเอ้ยเอ้ยพอพอผิดผิด อ่าสวัสดีครับผมชื่อ Kirigaya Kaito นะหรือจะเรียกว่าไคหรือ หรือไคโตะก็ได้นะครับ ก็ผมก็มาอยู่ในโรงเรียนชูการ์ Magical School นะอ่าก็ผมน่ะเป็นนักเรียนธาตุสายฟ้านะฮะ อาวุธของผมก็คือเอ่อหนึ่งเลยนะก็คือมือเนี่ยกายภาพเลยนะ เอ่อ <laughs> แล้วก็มีดาบอยู่เล่มหนึ่งนะเก็บไว้บ้าน <laughs> โอเค ตอนนี้ยังหาห้องพักไม่ได้เลยอะนะ อืม อะไรวะ อ๋อ โอเคครับ ผมมาแล้วครับ ก็ผมก็อายุสิบสี่นะฮะ ปีนี้นะฮะ เกิดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะฮะ แล้วก็ อาหารที่ชอบเหรอ จะว่าไงดีล่ะ เออชอบ ชอบกินมาม่าครับผม พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปประมาณเนี้ยนะฮะ ส่วน อาหารที่ไม่ชอบน่ะเหรอครับ อาหารที่ไม่ชอบงั้นเหรอ อะไรก็ได้ครับที่มันมีผักเยอะครับ ไม่กินผักครับ ไม่กินผัก เด็กดีไม่ไม่ควรกินผักครับ นะฮะ ส่วนเอ่อ สิ่งที่ผมเกลียดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรืออะไรนี่ฮะ ก็คือเอ่อ คือพวก ที่ผมเกลียดเลยนะฮะ คือ คือ อ่า เกลียดพวกเอ่อไอสัตว์ที่มันหยุยๆแบบมีอะไรเหนียวๆอย่างเช่น เอ่อ อย่างเช่น อย่างเช่น เอออย่างเช่นตะขาบนะฮะ เพราะว่าตอนเด็กๆมันก็เคยมา กัดผมแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ผมก็ใช้ใช้พลังแฝงเวทนะครับช็อตมันตายครับ แล้วมันก็เลยผมก็เลยกลัวมาจนปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนคู่หูเหรอ ก็ยังไม่มีอะนะ ถ้ายังไงก็ใครอยากเป็นผู้คู่หูผมก็บอกได้นะฮะ ครับผม แล้วก็ส่วนนิสัยของผมนั่นแหละครับ ก็ร่าเริงเป็นบางครั้งนะฮะ อารมณ์แบบปนง่ายนะครับ บางทีก็ดราม่าก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> บางทีก็เอ่ออารมณ์ดีดีเกินจนบ้านะ ต้องเข้าใจครับเพราะว่าผมเป็นคนบ้า แล้วก็นิสัยของผม อืม โมโหครับ มันก็ปกติ จะพูดไงดีอะ เออผมก็แนะนำตัวไม่เก่งนะครับ ผมก็เอ่อน้ำหนัก ไอ้นี่นะน้ำหนักสี่สิบห้านะครับ ส่วนส่วนสูงก็ เอ่อหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ นะฮะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า ส่วนที่เห็นผมไม่ค่อยใส่ชุดสูทดำๆมาก็เพราะว่ามันร้อนครับต้องเข้าใจนะใส่แค่ยูนิฟอร์มแค่นี้พอนะ แต่ถ้าบางวันอารมณ์ดีก็ใส่มานะไม่รู้เป็นไรครับ ส่วนสายฟ้าของผมมัน แล้วแต่อารมณ์อะ ถ้าสมมติอารมณ์ บางทีอารมณ์โมโหผมก็จะใช้ไฟฟ้าสีแดง ไฟฟ้าสีไฟฟ้าก็เหมือนอารมณ์ของผมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสีไหนเป็นอารมณ์ไหนมั่ง ส่วนสีแดงน่าจะเป็นอารมณ์โกรธของผมครับ พลังโจมตีรุนแรงที่สุดเท่าที่ สีของไฟฟ้าของผมทั้งหมดนะครับ นะฮะ ครับผม ก็การแนะนำตัวมีแค่นี้นะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ